ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารงสวหานังจตุสัจจสัพพงราสังเยปิเวงสุนาราสภาตานางการาทยโพธาทเวสตินายกาสสเพปเตทิตาไมา มาตะแกเตโมุเนสารสิเสปเตติตโตมายหังโกทอธรรมโมทวิโลจเนสังขปเตติตโตมายหังโกเรสาภคุณากะ เนกอนทานยอเป็นทิพาคาสเมิงบอคาลาโดจาวามักยทาเคเนสวันเนไมฮางหาสงหานันตระ Στο τακέ, σαν τετίν, τεφάκα, σαν μέν, σοριό, αβάπα, πανκά, ροάν, ντεσεν, ννν, ν, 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 dhasi guna karo ponno angkulima roja upalena dhasi wali thera pancha ime chatana rate เชตวันต์ตอเชนอิรสาชลันตาเสละเตเฉนะอังอาบางแคสสันเทตารตนาปุระตนอาสิทาคินเณเมตสุนตะกังทัชากางปัจจโตอาสิวาเมอังโคเลมารลกังขันธมวาราปะเรตันจะ

สาวินยานยานโตอนันตันเชนเตเสาวัสโตเมสะเกจเจนะสัทธาสาว ชนาปานชารามาจังเฮเวหารันตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนตุมังสามแห่เตมหาบุริสาสภาเยเจวะมันตอสุโขตอสุราขอชินานุภา าเจตปาทอโธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโกสังฆานุภาเวนะจิตันตรายอสัาธามานุภาวะปาลิโตจอราเมชนาปัญชเร